ผมว่าปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่เป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญมากๆนะครับว่าประเทศไหนเนี่ยได้กลายเป็นประเทศพัฒนาแล้ว นั่นก็คือ เรื่องของความเท่าเทียมกันด้านการศึกษานะครับ พอดีได้มีโอกาสอ่านหนังสือชื่อดังอย่าง Hidden Potential ของ Adam Grant นะครับ พูดถึงเรื่องการศึกษาฟินแลนด์เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับว่าพวกเขาสามารถยกระดับมาตรฐานการศึกษาของพวกเขาได้อย่างไร ก็คือมันต้องกระจายการศึกษาให้ทั่วถึงนะครับ มีมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำ หรือเคสที่เกิดขึ้นกับเอสโตเนียนะครับ ประเทศเล็กๆ แต่ว่าก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางด้านเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย พวกเขาก็โฟกัสในเรื่องการศึกษานะครับ การที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงการศึกษาได้แบบเท่าเทียม วันนี้จะมาชวนคุยประเทศจีนนะครับ ผมว่ามันก็สะท้อนให้เห็นมุมมองหลายๆอย่างนะครับ ที่เกิดกับประเทศที่ ยังไม่สามารถก้าวไปสู่ประเทศพัฒนาแล้วได้นะครับ จีนในตอนนี้ก็ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับ แม้ความเจริญของพวกเขาเนี่ยจะสูงมากๆในปัจจุบัน แต่ว่าถ้าเทียบมาตรฐานในการวัดอย่าง จี ดี พี per capita พวกเขาก็ยังไม่เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้จะมาชวนคุยเรื่องของทำไมประเทศจีนถึงสั่งแบนกวดวิชา ระเบิดเวลาระบบการศึกษาจีนเมื่อความเท่าเทียมมันกลายเป็นแค่ความฝัน เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับ และนี่คือรายการ Geek Talk นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยหัวข้อที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศจีนนะครับ ผมว่ามันก็ยังคงมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับหลายๆประเทศแถบบ้านเราอยู่มากนะครับ โดยเปรียบเทียบเนี่ยกับประเทศไทยเนี่ยมันเห็นภาพชัดเจนมากๆนะครับ ในช่วงเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เด็กนักเรียนวัย สิบสอง ปีในประเทศจีนเนี่ยต้องลุกออกจากที่นอน แล้วก็ต้องรีบคว้าอาหารเช้าที่พ่อแม่เตรียมไว้ติดมือระหว่างเดินทางไปโรงเรียนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเด็กต้องตื่นเช้าขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับนักเรียนในเมืองใหญ่ของจีนนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางกว่าชั่วโมงเพื่อไปถึงโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะครับ และเมื่อมาถึงโรงเรียนเนี่ยเด็กๆก็ต้องเข้าแถวเคารพธงชาติและออกกำลังกายแบบทหารเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครบ่นได้นะครับ เพราะว่าทุกคนรู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการหล่อหลอมวินัยและความอดทนนะครับ เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ และเมื่อกริ่งดังขึ้นในเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าการเรียนได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มด้วยวิชาภาษาจีน ซึ่งต้องท่องจำตัวอักษรและบทกวีโบราณนับร้อยตัวนะครับ ตามด้วยภาษาอังกฤษ ที่เน้นไวยากรณ์และคำศัพท์ มากกว่าการสื่อสารนะครับ จากนั้นก็เป็นคณิตศาสตร์ที่ยากเกินระดับชั้นเรียนไปหลายปี และวิชาอื่นๆอีกมากมาย ตามตารางเรียนที่แน่นขนาดเป็นอย่างมาก ระหว่างคาบเรียนเนี่ยนักเรียนแทบไม่มีเวลาพักนะครับ การพูดคุยหยอกล้อกันแทบจะเป็นเรื่องต้องห้ามนะครับ เพราะทุกวินาทีเนี่ยมันมีค่าสำหรับการเรียนรู้ หลายคนเนี่ยใช้เวลาพักกลางวันที่มีเพียง สามสิบ นาทีในการทบทวนบทเรียนหรือทำการบ้านที่ยังค้างอยู่นะครับ แม้แต่ในห้องน้ำเนี่ยก็ยังคงมีโปสเตอร์ติดสูตรคณิตศาสตร์ และคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ด้วยซ้ำนะครับ เหล่านักเรียนก็ต้องนั่งนิ่ง ตั้งใจฟัง ตอบคำถามเมื่อครูถามและพยายามจดจำข้อมูลต่างๆอย่างเคร่งครัด ไม่มีการถกเถียงหรือการตั้งคำถามนะครับ การเรียนการสอนเน้นการท่องจำและทำตามคำสั่ง เพราะนี่คือสิ่งที่ถูกทดสอบในการสอบ Gaokao อันทรงอิทธิพลของประเทศจีนนะครับ จนกระทั่งถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเสียงกริ่งมันก็ดังขึ้นอีกครั้งนะครับและเป็นสัญญาณบอกว่าโรงเรียนเลิกแล้ว แต่วันของนักเรียนเหล่านี้ก็ยังไม่จบนะครับ หลังจากเวลาในการทานอาหารเย็นประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เด็กๆก็ต้องรีบไปเรียนพิเศษต่อนะครับ บางครั้งเนี่ยก็ต้องเดินทางไกลไปอีกเขตหนึ่งของเมืองหรือเพื่อเรียนกับติวเตอร์ที่มีชื่อเสียง ในห้องเรียนพิเศษเนี่ยมันไม่ต่างจากห้องที่เด็กๆเหล่านี้เนี่ยใช้เวลาอยู่ในช่วงกลางวันเกือบสิบชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเด็กๆต้องนั่งเรียนต่อไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกา หรือแม้กระทั่ง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ จนต้องกลับบ้านดึกมาก บางครั้งแทบจะไม่ได้คุยกับพ่อแม่ ได้แต่รีบอาบน้ำและนอนเพื่อตื่นมาเริ่มต้นวันใหม่แบบเดิมอีกครั้ง และวนลูปอย่างนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ ทั้งเดือน และทั้งปี ก็ต้องบอกว่าชีวิตที่เคร่งเครียดเหล่านี้เนี่ยผมว่ามันคุ้นๆนะครับ ผมว่าในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีหลายโรงเรียนที่เป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับ ภาวะแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและใจของเด็กๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ หลายคนเนี่ยก็มีอาการนอนไม่หลับวิตกกังวล และมีอาการของโรคซึมเศร้านะครับ หรือกระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะคิดสั้นเมื่อทนแรงกดดันไม่ไหว แต่ระบบแบบนี้เนี่ยมันก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ เพราะทุกคนเนี่ยเชื่อว่านี่คือเส้นทางเดียวสู่ความสำเร็จ มันเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับว่าเหตุใดเด็กประเทศจีนจึงต้องทุ่มเทชีวิตให้กับการเรียนมากมายขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ที่ระบบการศึกษาที่สร้างแรงกดดันมหาศาลนะครับ ในสังคมจีนเองเนี่ยการศึกษามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนรู้นะครับ แต่มันเป็นเส้นทางเดียวสู่ชีวิตที่ดีกว่านะครับ มันเป็นบันไดที่จะพาครอบครัวหลุดพ้นจากความยากจน และเป็นความหวังของคนหลายชั่วอายุคนนะครับ ซึ่งหากไม่เรียนพิเศษเนี่ย เด็กก็จะไม่ได้เข้าเรียนในห้องพิเศษที่มีครูเก่งๆ สอนห้องเรียนพิเศษเหล่านี้นะครับ ซึ่งมักจะมีอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัยกว่า มีจำนวนนักเรียนที่น้อยกว่า และได้รับการดูแลเอาใจใส่มากกว่า และหากไม่ได้เรียนกับครูที่เก่งๆนะครับ โอกาสทำคะแนนสอบเข้ามัธยมปลายได้ดีมันก็น้อยลงนะครับ หากคะแนนไม่ดีเนี่ยก็จะไม่ได้เข้าโรงเรียนมัธยมที่ดี และหากไม่ได้เข้าโรงเรียนดี โอกาสสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำก็แทบจะเป็นศูนย์นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือวงจรอุบาทที่ทำให้พ่อแม่ต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูกนะครับ หลายครอบครัวในประเทศจีนเนี่ยยอมกู้ยืมเงินขายทรัพย์สิน หรือแม้แต่ย้ายบ้านเพื่อให้ลูกได้เรียนในโรงเรียนที่ดีนะครับ พ่อแม่บางคนเนี่ยถึงขั้นลาออกจากงานนะครับ เพื่อมาดูแลการเรียนของลูกแบบเต็มเวลา ความทุ่มเทเช่นนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นแรงกดดันมหาศาลสำหรับเด็กๆนะครับ ที่ต้องแบกรับความคาดหวังของทั้งครอบครัว แน่นอนว่าระบบเหล่านี้เนี่ยได้สร้างประโยชน์มหาศาลให้กับธุรกิจกวดวิชานะครับ เพราะว่าตลาดนี้เองเนี่ยเติบโตขึ้นถึง สี่ เท่าระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบแปด แม้ว่าจำนวนนักเรียนจะค่อนข้างคงที่นะครับ ซึ่งการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับนวัตกรรมทางการตลาดที่น่าตกใจนะครับ บางบริษัทเนี่ยถึงขั้นติดกล้องวงจรปิดในห้องเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถดูการเรียนของลูกผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้ตลอดเวลานะครับ และในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดจำนวนสถาบันกวดวิชาในประเทศ มีเกือบเท่าๆกับจำนวนโรงเรียนทั้งหมดนะครับ ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันที่ดุเดือดเนี่ยมันนำไปสู่การใช้กลยุทธ์ทางการตลาดที่โหดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บริษัทกวดวิชาเนี่ยพยายามที่จะสร้างความกลัวและความวิตกกังวลให้กับผู้ปกครองนะครับ โดยการนำเสนอสถิติและกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับ เช่น เด็กที่ไม่ได้เรียนพิเศษเนี่ยมีโอกาสสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเงินเดือนเฉลี่ยของผู้จบจากมหาวิทยาลัยชั้นสองต่ำกว่าผู้จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำถึง ห้า เท่า เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นเรื่อยมานะครับ จนกระทั่งในคืนวันเสาร์วันเสาร์หนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลจีนเนี่ยตัดสินใจที่จะยุติสถานการณ์นี้นะครับ ด้วยการเซ็นแกลกเดียวนะครับ อุตสาหกรรมมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปีถูกทำลายลงเกือบจะในชั่วข้ามคืนนะครับ ศูนย์กวดวิชา หนึ่งแสนสองหมื่น แห่งทั่วจีนถูกสั่งปิดถาวร พนักงานกว่าแสนคนเนี่ยต้องตกงานแบบกระทันหันนะครับ ครูสอนพิเศษจำนวนมากต้องหันไปประกอบอาชีพอื่นนะครับ บางคนผันตัวไปเป็นคนขับรถแท็กซี่ บางคนก็ไปเปิดร้านอาหารในขณะที่บางคนเนี่ย ย้ายไปสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนในต่างประเทศแทนนะครับ ผลกระทบมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในภาคการศึกษานะครับ แต่ว่ามันส่งคลื่นกระเพื่อมไปถึงภูมิทัศน์ทางกายภาพของเมืองด้วยนะครับ ศูนย์การค้าที่เคยคึกคักด้วยสถาบันกวดวิชาเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ร้างนะครับ อาคารสำนักงานที่เคยเป็นที่ตั้งของบริษัทกวดวิชายักษ์ใหญ่ ถูกทิ้งร้าง ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ที่เคยโฆษณาหลักสูตรเรียนพิเศษเนี่ยถูกเปลี่ยนให้เป็นโฆษณาสินค้าอื่นนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็วนะครับ มันเหมือนกับว่าร้าน แมคโดนัลด์ ซับเวย์ และ สตาร์บัคส์ ทั้งหมดเนี่ยมันหายไปในพริบตาเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าการปราบปรามธุรกิจกวดวิชาครั้งนี้ของรัฐบาลจีนเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การศึกษาจีนร่วมสมัยนะครับ แต่มันก็เหมือนกับการปฏิรูปครั้งใหญ่ทั้งหลายนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ เรียกได้ว่าหมึกที่ลงนามประทับบนเอกสารคำสั่งเนี่ยมันยังไม่ทันแห้งเลยด้วยซ้ำนะครับ ผู้ปกครองเนี่ยก็เริ่มหาทางหลบเลี่ยงกฎระเบียบ ติวเตอร์บางคนเนี่ยแอบสอนในโรงแรม ห้องสมุดหรือบ้านพักส่วนตัวนะครับ พวกเขาใช้วิธีการต่างๆเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับ เช่นให้นักเรียนเข้ามาทีละคนในเวลาที่ต่างกัน ใช้ประตูหลังหรือทางเข้าพิเศษ และจ่ายเงินสดเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้มี digital footprint ในเรื่องของ transaction ต่างๆนะครับ บางคนเปลี่ยนชื่อหลักสูตรจากภาษาอังกฤษเป็นการพูดในที่สาธารณะ หรือโฆษณาตัวเองในฐานะพี่เลี้ยงมืออาชีพนะครับ ที่บังเอิญมีความรู้ด้านวิชาการสูง บางบริษัทเนี่ยก็ย้ายการสอนไปอยู่ในรูปแบบออนไลน์นะครับ โดยใช้แพลตฟอร์ม Remote Meeting ที่มีการเข้ารหัสนะครับ หรือสร้างแอปพลิเคชันปลอมที่ดูเหมือนเกม หรือแอปพลิเคชันเพื่อความบันเทิงนะครับ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นห้องเรียนออนไลน์ บางแห่งเนี่ยถึงขั้นย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปต่างประเทศนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ ที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่านั้นก็คือ การกวดวิชาเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะครับ แต่มันกลับแพงขึ้นมากนะครับ เพราะว่าติวเตอร์เนี่ยต้องสอนแบบตัวต่อตัวนะครับ เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับ ค่าเรียนพุ่งสูงขึ้นจาก สองร้อยถึงสามร้อย หยวนต่อชั่วโมงเป็น หนึ่งพันถึงสองพัน หยวนต่อชั่วโมงนะครับ ทำให้เฉพาะครอบครัวที่รวยที่สุดเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถจ่ายได้ ผู้ปกครองที่มีรายได้น้อยและปานกลางเนี่ย พวกเขาเนี่ยแทบจะถูกตัดออกจากตลาดไปเลยนะครับ ปัญหานี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นความท้าทายที่ใหญ่กว่าในสังคมจีนนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลกนะครับ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงปี สองพันสิบห้า เนี่ย สัดส่วนรายได้ของคนรวยที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สัดส่วนรายได้ของคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างเนี่ยลดลงจาก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่สถิตินะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นความแตกต่างในคุณภาพชีวิตอย่างชัดเจน มีประชากรราว หกร้อย ล้านคนที่มีรายได้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อปี พวกเขาส่วนใหญ่เนี่ยอาศัยอยู่ในชนบท ปลูกผักทำอาหารทานเองนะครับ ทำงานใช้แรงงานหนักและแทบไม่เคยออกจากหมู่บ้านของพวกเขาเลย ชีวิตของคนกลุ่มนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับผู้คนที่อยู่อาศัยในเฮติหรือไนจีเรีย มากกว่าเพื่อนร่วมชาติของตัวเองซะอีกนะครับ พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านที่สร้างอย่างง่ายๆนะครับ ไม่มีเครื่องปรับอากาศ ใช้ห้องน้ำรวม และต้องพึ่งพาการขนส่งสาธารณะที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายนักนะครับในย่านชนบท ในขณะที่คนอีกกลุ่มนึงเนี่ยมีชีวิตที่สะดวกสบายเทียบเท่าหรือมากกว่าชาวอเมริกันทั่วไปซะด้วยซ้ำนะครับ พวกเขาเป็นเจ้าของบ้านมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ มีคอนโดมิเนียมหรูเดินทางไปทั่วโลก และใช้ชีวิตในเมืองที่ทันสมัยและปลอดภัย ซึ่งนั่นคือภาพที่เราเห็นมากมายนะครับในตัวเมืองใหญ่ของประเทศจีนในตอนนี้ ซึ่งเราอาจจะเห็นว่าโอ้โห ตอนนี้จีนพัฒนามากกว่าสหรัฐอเมริกาหรือทางฝั่งยุโรปซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมองภาพรวมนะครับ ภาพเฉลี่ยของทั้งประเทศ เพราะว่าประชากรในจีนมีเป็นพันล้านคนนะครับ มีคนอีกจำนวนมากที่อยู่นอกชนบท และมีการใช้ชีวิตอย่างที่กล่าวไปนะครับ และความแตกต่างเนี่ยมันยิ่งชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อมองในด้านการศึกษานะครับ เด็กจากครอบครัวที่ร่ำรวยเนี่ยสามารถเข้าถึงโรงเรียนนานาชาติที่มีค่าเล่าเรียนสูงถึงปีละ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ มีครูชาวต่างชาติสอน มีอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย และมีเส้นทางลัดสู่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ในขณะที่เด็กจากครอบครัวยากจนเนี่ยต้องเรียนในโรงเรียนรัฐบาลที่มีทรัพยากรจำกัด บางแห่งเนี่ยยังคงต้องใช้กระดานดำและชอล์กในการสอนนะครับ คำถามที่น่าสนใจก็คือ รัฐบาลจีนเนี่ยจะผสานโลกที่แตกต่างทั้งสองได้อย่างไรนะครับ มันมีคำตอบหนึ่งนะครับที่รัฐบาลจีนยึดถือมาโดยตลอดก็คือ ระบบคุณธรรมนะครับ ที่ทำให้ทั้งคนรวยและคนจนเชื่อว่าทุกคนได้รับในสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับตามความสามารถนะครับ แนวคิดนี้เนี่ยมีรากฐานมาจากระบบการสอบขุนนางในสมัยโบราณนะครับ ที่ทำให้ลูกชาวนาเนี่ยสามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นขุนนางระดับสูงได้หากมีความสามารถ ซึ่งรากฐานของความเชื่อนี้ในปัจจุบันก็คือการสอบ Gaokao นั่นเองนะครับ หรือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของจีน การสอบนี้เนี่ยจัดขึ้นปีละครั้งในเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นเวลา สองถึงสาม วัน โดยมีผู้เข้าสอบกว่า สิบ ล้านคนทั่วประเทศนะครับ ในวันสอบเนี่ยการจราจรจะถูกควบคุมเป็นพิเศษนะครับ โรงแรมใกล้สนามสอบจะลดเสียงและในบางเมืองถึงขั้นห้ามบีบแตรรถยนต์นะครับ Gaokao เนี่ยถือเป็นตัวกำหนดผู้ชนะและผู้แพ้ทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับ เนื่องจากนายจ้างชาวจีนให้ความสำคัญกับสถาบันการศึกษาที่จบ มากกว่าผลการเรียน ความสำคัญของ Gaokao เนี่ยมาสะท้อนให้เห็นทุกแง่มุมในสังคมนะครับ ตั้งแต่การวางแผนครอบครัว การเลือกที่อยู่อาศัย ไปจนถึงการตัดสินใจเรื่องอาชีพของพ่อแม่นะครับ ครอบครัวจำนวนมากเนี่ยยอมย้ายบ้านเพื่อให้ลูกได้สอบในเขตที่มีโควต้ารับเข้ามหาวิทยาลัยมากกว่านะครับ บางครอบครัวเนี่ยถึงขั้นหย่าร้างกัน เพื่อให้ลูกเนี่ยมีสิทธิ์สอบในอีกเขตหนึ่งที่มีการแข่งขันน้อยกว่านะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยระบบนี้ก็ยังคงมีความไม่เท่าเทียมแฝงอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยซิงหัว ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็น เอ็ม ไอ ที ของจีนนะครับ ผู้สมัครจากเมืองปักกิ่งที่มีประชากรเพียง ยี่สิบสอง ล้านคน ได้รับการคัดเลือกเข้าเรียนมากกว่าผู้สมัครจาก สอง จังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศรวมกันซะอีกนะครับ ซึ่งมีประชากรถึง สองร้อยยี่สิบแปด ล้านคน นั่นหมายความว่านักเรียนจากปักกิ่งเนี่ยมีโอกาสเข้าซิงหัวมากกว่านักเรียนจากจังหวัดอื่นถึง สิบ เท่านะครับ แม้จะได้คะแนนสอบเท่ากันก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ จากการสำรวจนักศึกษามหาวิทยาลัยจีน สองหมื่น คน มีเพียง สี่สิบสอง คนหรือ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ที่เป็นผู้หญิงจากชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ชนบทยากจน ตัวเลขนี้เนี่ยมันน่าตกใจยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อพิจารณาว่าประชากรกลุ่มนี้เนี่ยมีสัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ นั่นหมายความว่าพวกเขามีตัวแทนในระดับอุดมศึกษาน้อยกว่าที่ควรจะเป็นถึง ห้าสิบ เท่านะครับ ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ระหว่างจังหวัดนะครับ แต่อยู่ภายในจังหวัดเดียวกัน ตามที่ศาสตราจารย์และนักมนุษยวิทยาซัคคารี ฮาวเวิร์ดได้ชี้ให้เห็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในจังหวัดยากจน ส่งนักเรียนเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำ ในขณะที่โรงเรียนที่แย่ที่สุดในจังหวัดที่รวยที่สุดส่งได้เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นนะครับ ความแตกต่างนี้เนี่ยมันเกิดจากหลายปัจจัยนะครับ ตั้งแต่คุณภาพของครู อุปกรณ์การเรียนการสอนไปจนถึงสภาพแวดล้อมทางบ้านนะครับ โรงเรียนชั้นนำเนี่ยสามารถคัดเลือกครูที่ดีที่สุด มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย และมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลายนะครับ ในขณะที่โรงเรียนทั่วไปเนี่ยต้องดิ้นรนแม้แต่จะหาครูให้ครบชั้นเรียนนะครับ ก็ต้องบอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองเนี่ยพยายามอย่างมากนะครับที่จะปกปิดตัวเลขเหล่านี้ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของความยุติธรรมนะครับ พวกเขาควบคุมสื่อจำกัดการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และพยายามนำเสนอเรื่องราวความสำเร็จของนักเรียนยากจนที่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำได้นะครับ แม้ว่ามันจะเป็นเคสที่หายากมากๆก็ตาม แต่มันกลายเป็นว่าธุรกิจกวดวิชาเนี่ยกลับเป็นตัวที่เปิดเผยความจริงโดยไม่ตั้งใจนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงบริการช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนตามไม่ทันนะครับ ธุรกิจกวดวิชาได้พัฒนากลายเป็นอุตสาหกรรมที่มีความซับซ้อนสูงนะครับ ไร้การควบคุมและโฟกัสไปที่ผลกำไรอย่างเต็มที่ พวกเขาเนี่ยได้สร้างหลักสูตรที่อ้างว่าจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเอาชนะระบบได้นะครับ ด้วยเทคนิคการทำข้อสอบที่เน้นความเร็วมากกว่าความเข้าใจนะครับ วิธีการจำลัดที่ไม่ได้ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริงและกลยุทธ์การสอบที่โฟกัสแต่การทำคะแนนนะครับ และมันก็เหมือนธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั่วๆไปนะครับ พวกเขาได้เสนอขายสิ่งที่ลูกค้าต้องการ นั่นก็คือทางลัดในการสอบ กลยุทธ์เคล็ดลับและเทคนิคต่างๆนะครับเพื่อแฮกการสอบ Gaokao ให้ได้ผลนะครับ โดยพวกเขาสัญญาว่าจะเพิ่มคะแนนสอบได้อย่างน้อย ห้าสิบ คะแนนภายใน สาม เดือน หรือมีการันตีคืนเงินให้นะครับ บางแห่งเนี่ยถึงขั้นรับประกันการสอบติดมหาวิทยาลัยชั้นนำโดยให้ผู้ปกครองเนี่ยจ่ายค่าเรียนหลังจากลูกสอบติดแล้วเท่านั้น ซึ่งมันไม่ต่างจากการนำ Gaokao มาแปลงเป็นเกมที่สามารถเอาชนะได้ด้วยเทคนิคและกลยุทธ์ต่างๆนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยธุรกิจกวดวิชาเหล่านี้ก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการหาผลประโยชน์จากความวิตกกังวลของผู้ปกครองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการปราบปรามธุรกิจกวดวิชาเนี่ยอย่างที่รัฐบาลจีนได้ทำแล้วก็เป็นข่าวไปทั่วโลกนะมันเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เพราะรากเหง้าของปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่โครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจที่มันลึกกว่านั้นมากนะครับตราบใดที่ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยถูกกำหนดด้วยการสอบเพียงครั้งเดียวตราบใดที่ช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนเนี่ยมันยังกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับและตราบใดที่โอกาสในการเลื่อนชั้นทางสังคมมันยังจำกัดจำเขี่ยอยู่มากนะครับผู้ปกครองก็ยังคงพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกของตนได้เปรียบในการแข่งขันนะครับบทเรียนสำคัญจากการปฏิรูปครั้งนี้จากจีนนะครับแม้แต่รัฐบาลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกอย่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนสุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะแรงกดดันทางเศรษฐกิจและสังคมที่มันผลักดันให้ผู้คนแสวงหาความได้เปรียบผ่านการศึกษาได้นะครับ เพราะการแก้ปัญหาที่แท้จริงเนี่ยต้องเริ่มจากการสร้างสังคมที่มันเท่าเทียมกันมากขึ้นนะครับ กระจายโอกาสทางเศรษฐกิจให้ทั่วถึงและการปรับเปลี่ยนค่านิยม ที่ให้ความสำคัญกับคะแนนสอบมากจนเกินไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นด้วยมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าอนาคตของการศึกษาในจีนเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหลายชั่วอายุคน แต่บทเรียนจากความพยายามในการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ย มันก็ยังคงเป็นกรณีศึกษาสำคัญสำหรับประเทศอื่นๆนะครับ ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายคล้ายคลึงกัน ในการสร้างระบบการศึกษาที่มีทั้งคุณภาพและความเท่าเทียมและสุดท้ายนะครับ ที่ผมมาเล่าใน อี พี นี้ทั้งหมดนะครับ ให้ผู้ฟังลองเปลี่ยนคำที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับจากคำว่าประเทศจีนเป็นคำว่าประเทศไทยผมว่ามันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ ต่างกันอย่างเดียวก็คือพวกเขามีอำนาจเด็ดขาดมีพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีอำนาจ สั่งปิดสถาบันกวดวิชาได้แบบภายในชั่วข้ามคืน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือเนี่ยโอ้โห ผมมองแล้วเห็นภาพการศึกษาของประเทศไทยนะที่ดูแล้วเนี่ยมันคงไม่ได้แก้แบบฟันฉับได้ง่ายๆเหมือนกับสิ่งที่จีนทำและล้มเหลวมาแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของระบบการศึกษาจีนใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับข้อมูลใน อี พี นี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก The Economist นะครับ Financial Times เว็บไซต์ Nature และ South China Morning Post นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ